ไอ้เชียนี่
ไม่หยุดเด้อไม่หยุดเด้อฮะมึงไม่หยุดเด้อมึงไม่หยุดเด้อ
ทำไมกูชื่อ
มึงไม่หยุดเด้อ
ทำไมกูชื่อว่ามูลลิตเออมูลลิตวะ
มูลิส
มูลลิตเหรอ
มูลิสคือใครวะ
ได้กูมาแล้ว
บัวดำ
กูมาแล้ว
กดเลยเพื่อน
เจอกูแน่
ไปเลย เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับผมชัสบุเวด้าในเกม bomb Squad อี พี ที่เท่าไหร่แล้ววะเพื่อน
อี พี ที่หก
ฮะหกเหรอไม่ไม่ใช่สี่เหรอ
เอ้ยอันนั้นมันเก่าแล้วอ้าว
เอาแข็งเอาจู่ๆก็แข็ง
เอ้ยกูกูนิ่ง
คิดยังรู้สึกรู้สึกยังไงแล้วพวกเด็กโง่เอ้ยที่ที่เห็นปกคลิปเป็นเกม Free Fire แต่พอเข้ามาเป็นเกมนี้ไม่รู้จักกันแล้วเกมดินน้ำมันสำหรับพวกกูเกมนี้นี่ <laughs> มึงเจอกู
ไอ้พวกโง่
ก็ต่อยหน่อยก็ต่อยก็ต่อยหน่อย
อะไรอะไรอะไรอะทำอะไร
ก็ต่อยหน่อยก็ต่อย
อะไรอะทำอะไร
ก็ต่อยหน่อยขอต่อยหน่อยขอต่อยหน่อยขอต่อยหน่อย
ทำอะไรอะ เอ้ย
ขอต่อยหน่อย ไม่นะ เชี่ยดิได้เดี๋ยว เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัสมึงไม่ได้เล่นนานต้องต้องฟื้นฟื้นเส้นเลือดสมองหน่อยแล้ว มึงตาย เอาระเบิดไปเลยมึงระเบิดไปดิมึงอะละมึงอะระเบิดไปเลยมึงอะมึงอะฮะฮะต้องโต้กลับด้วยการวิ่งใส่ไง
ไอ้เชี่ยดี
<laughs> กูได้โลอีกไอ้โง่มึงสู้กูไม่ได้แล้วบอกเลยมีทั้งบาเรียมีทั้งเหี้ยอะไรทั้งอย่างมึงไม่มีทางทำอะไรกูได้แล้วตอนนี้ มึงปามาเหอะมึงปามาเหอะได้แค่นี้แหละมึงอะ มีปัญญาแค่นี้เหรอมีปัญญาแค่นี้เหรอ มีปัญญาแค่นี้เหรอมีมีมีปัญญาแค่นี้เหรอฮะ มีปัญญาแค่นี้เหรอกูไปแล้วไม่นะ ยัง
อือแคป
กูขอปลามั่ง
จำ skill เก่ากูได้ไหม
กูขอปลามั่งจึ๊บไอ้เหี้ยไม่โดน มามึงต่อยกูมามึงลงมาลงมานวมกูข้างล่างอ่ะมึงมึงหยุดมึงวางมึงวางของทิ้งไป อุ้ยเหี้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยดำปีมันตอตะโกเลยยายมาดิครับ นี่ไง อันนี้ไง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอ้เชี่ยอ่ะอ่ะ ไม่นะ เก็บ
เด็กแว้น แว้น
ไอ้ไอ้เชี่ยนี่มึงมึงคิดว่ามึงบ้าธงเหรอ
กูบอกเลยกูไม่เหมือนอันเก่าแล้วเว้ยที่กูวิ่งตกหลายรอบอะ
เอออันนั้นมึงอันนั้นมึงโง่เองเลย เร็วพอเร็วความโง่อุ้ยอุ้ยดัน
โอ้ easy ว่ะอุ้ย อุ้ยด่านนี้ไง
slow motion
ไอ้ด่านที่กูหลบได้อ่ะ
slow motion เฮ้ยคิดว่าไงกูเก็บ creeper แล้ววิ่งไล่ต่อยมึงไหมเอาดีไหม
มาดิ
ไม่เอาดีกว่าไอ้เหี้ยไม่เสี่ยง
คิดว่ามึงเจ๋งมา
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงนะอ๋อไอ้เหี้ยกูกูเกือบโดนไอ้สัสมึงมึงมึงลงมาดิมึงลงมาตรงนี้มึงลงมาตรงนี้ มึงลงมาเนี่ย ลงมาดิคิดว่ากล้าได้คิดว่าแน่ก็ลงมาดิ
มันเหล็กลงมาละ
คิดว่าแน่ก็ลงมาดิคิดว่าแน่ก็ลงมาดิคิดว่าแน่ก็ลงมาคิดว่าแน่ก็ลงเรียบร้อย กูไม่ปล่อยให้มึงจับกูได้แล้วไอ้โง่เอ้ยได้แค่นี้แหละมึงมีปัญญาแค่นี้เลยกูไปเก็บยาก่อนมึงจะไม่ต้องเอา มันได้ของ ไม่เอาไม่ดีเลยชิบหายแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
ได้ไอ้เชี่ยนี่เออ
มาดิเก่งจริงมาตัวตัวกับหมัดกูเปล่า
มันเป็นเกมก็ มึงรอโลกมึงหมดก่อนเดี๋ยวกูแต่กูต่อยด้วยไม่เอาตอนตอนนี้ไม่ไหวพี่ชายผมขอโทษ
มาดิมามาเลย มาดิมาดิ
พี่ชายไม่เอาไม่เอา
มาดิมาดิ
นี่คือมึงเปิดมึงเหมือนเปิดโหมดเซียนเลยนะเว้ยแบบเปิดแบบหาขี้เกาะผสมเออหาขี้เสริมกำลังอ่ะ
เอ้ยเก่งจริงขอนวมหนึ่งเดี๋ยวต้องแล้วไม่ต้อง
ไม่เอาโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวกูเอาโล่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมึงได้เจอกูแน่เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอกูเอาด้วยกูเล่นด้วยอืม มาดิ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  แม่มึงเฟี้ยวมากเหรอมึงเท่มากเหรอวะมึงตายมึงตาย
เอ้ยเอ้ยอะไรอะไร กูตั้งการ
ระเบิดไปเลย
ให้กูตั้งการหน่อยก็ไม่ได้หรอวะ
เกมมีตากาได้ด้วยเหรอ
ให้ให้กู
ไอ้สัตว์
ให้กูไอ้นี่ก่อนดิตั้งการหน่อย
เอ๊ะเราเรามาล้อเรามาล้อเลียนพวกเด็กโง่ที่กดเข้ามาคิดว่าเป็นยูไฟกันก่อน
ไอ้ควายเอ้ย
อุ้ยอุ้ยไอ้ควายเอ้ยควายเอ้ย้อุ้ยอุ้ยมึงมึงดูความดินน้ำมันเกมนี้ดิมึงดูดิขนาดเห็ดแม่งยังปั้นเป็นดินน้ำมันน่ะ
อู อู้ อู้
มันยังมีรอยนิ้วมือคนอยู่เลยอ่ะ เอาเอาเอา
อ่าไอ้ไอ้โง
เอา เอา
่
เอาไอ้สัส มึงลดเกมมึงลดเสียงเกมมึงดีเนี่ยกูรำคาญว่ะฮะ เสียงเกมจังมึงมี
เฮ้ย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 อย่า
ระเบิดไปซะมึงอ่ะไอ้โง่ มันมันมันคือการวางแผน
แหวนแหวน แหวน แหวน
เฮียมึงหลบเรื่องดี มามาดิ
เออดีมาดี
มาดิโอ้ยหมดแล้วหมดแล้วไม่มีแล้ว
มาดี ดิ
อ่ะขอโทษครับ
ดีดี
ขอโทษครับ มาดิมาดิมาดิ แตกไปซะมึงอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่ระเบิดไปเลยมึงอ่ะไม่ยอมเหรอไม่ยอมแตกมึงต่อยกูมาแล้วพิจฆาตพิจฆาตมือสอง
แคปกูขอโทษ กูมาดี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 
อะไรทำอะไรอ่ะจู่ๆก็ตายเอ้างงนะเนี่ยผมก็มีบาเลอยู่ครับผมไม่กลัวหรอกครับ
ทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ยมึงทำได้ไงอ่ะทำได้ไงอ่ะมึงทำได้ไงอ่ะมึงทำได้ไง
เอ้ยอย่าอย่าให้กูตั้งการให้กูตั้งการ
ไม่ตั้งการไม่
เอาดิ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 
ไม่ ไม่ไม่มีหมัดแล้วคิดว่าเฟี้ยวมากเหรอวะ
เฟี้ยว
ไม่นะขอโทษ
กูเฟี้ยวอ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวไอ้โง่อ้า อ้าไม่นะ นี่ นี่ อ้าอ้ามันจะฆ่ากูโอ้ my god โอ้ my วะโอ้ my วะ
เลือดเต็มแล้วนะ
นี่ไงนี่เลือดเต็มไงเลือดเต็มเลือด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 เต็มอ้า
เอ้ย
อ้า ไม่นะไม่นะ กูได้หมัดไอ้สัตว์มาดิ
เรื่องของมึงสิกูวิ่ง
มาดิมาดิมาดิ
แม่
มาดิมีโล่โอ้ยอุ้ยโล่โล่ตรงนู้น
เก่าโลตรงนี้นะ
มาดิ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 อุ้ยก่อนจะแตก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 เอาเอาล้มทำไมล้มตายนะล้มตายนะล้มตายนะ
เอ้ ยโอ้ เอ้ย
ล้มตายนะอยู่ไหนเกิดตรงไหนนะเกิดตรงไหนเกิดตรงนี้เกิดตรงนี้
เออ
เกิดตรงนี้เหรอไม่ไหวแล้วแค่นี้ก็หมดกำลังแล้วสู้ไม่ได้แล้วเหรอ
เฮ้ยมึงอยากเก่งแต่ปากที่กูไม่ชอบอ่ะ
เฮียก็กันตีเลย
มึงมึงมันแค่ฟุกเว้ย
บัวดำเหรอบัวดำจะสู้บัวเขียวกูได้เหรอ
เฮ้ยเก่งจริงเขาเก็บหมัดเปล่า
เรื่องกูไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงลงไปข้างล่างเลยมึงรีบตายเล่ย
ไม กูขึ้นมาแล้วมึงลงขึ้นมาดิมึงขึ้นมาดิมึงขึ้นมาเจ้าทำไมอ่ะทำไมอ่ะใส่นวมมาต่อยกูบ้าไอ้สัตว์ตะโกนหัวต่อยกูบ้ามึงอ่ะฮะถอดสบงต่อยกูบ้า
เอามา
อย่า
อย่า เอ๊ะ
โอ้โหไม่ทัน
แอน
ขึ้นมาดิมึงขึ้นมาดิมึงขึ้นมาดิมึงขึ้นมาดิโอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ เอาจู่ๆก็ล้มจะตายแล้วเหรอแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วเหรอ ไม่ไม่ไม่กูการะเบิดไม่เป็นด้วยตอนนี้เหี้ย
อ่า
ตายโง่ๆขึ้นมาดิเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเหลือให้ เร็ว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 ขึ้นมาหน่อยเร็วเอาขึ้นมาต่อยกูอย่าเก็บของ
เฮ้ยห้ามเก็บนวมเดียว
มึงไปเอามึงไปเอานู้นไปเอานู้น
ไม่เอาแล้วเหี้ย
เอาไม่เอานัวเหมอไม่เอานัวเหมอได้ได้กูเอง กูอะไรมึงจับกูเหรอมึงจะจับกูคิดจะอุ้มกูได้มึงดูน้ำหนักตัวด้วยนะกระดูกเราคนละเบอร์กันด้วยเพื่อน ขึ้นมามึงขึ้นมาดิมาดิมึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิมันต้อง
เฮ้ยมึงให้กูเดิน
โกงกาดไม่ต้องตั้งไอ้สัตว์นี่ขี้มูกแมนมึงเจอ จิบ คือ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  ไม่ต้องเก็บยาไม่นะไม่อ๋อมันเก็บโล่โอ้เชี่ยละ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 กูมาขึ้นดิขึ้นดิอ๋อ
เออ
กูเบอร์กูเบอร์มากเพื่อนตอนนี้โอ้ไม่นะ นี่ ขึ้นไปดิ ขึ้นไปดิ ไอ้เหี้ยหัวกูเด่นไม่นะกูจะไปทัน no อิสิเดียวมาจอนจะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้เชี่ยนี่โปทุกคนผมไปทัน ไม่นะไม่นะไม่นะ กูจะไม่ปล่อยให้มึงชนะกูสักตาเดียวเว้ยเมื่อกี้ของกูไม่นะ
โอ้
ไม่ เชี่ยดิขอต่อยจังหมัด
เนี่ย
ไอ้เชี่ยดิมึงยิ้มมึงฝืนเยี่ยวเหรอ
งอนเว้ยมึงงอนเว้ย
อ่อนแม่มึงเหรอ
อ่อนเว้ย
อุ้ยอุ้ยด่านด่านนี้มันด่านนี้นี่มัน ต้องสักทีแล้วทำอะไรของมึง จู่ก็ตายโง่ขอฆ่าหน่อย อย่าอุ้มเหรอมึงจะอุ้มกูอีกแล้วมึงไม่ต้องมาอุ้มไอ้สัตว์ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบจริงๆนะ
อันนี้
ไม่ตาย
อะไรอ่าอ่าเหี้ยดี
ปิ้วโอ้โหไม่ถึงใจไม่ถึง
ขอต่อได้
อืมไม่ต้อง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 
ไอ้เหี้ยกูโดนกูโดน กูโดนหลังมือตายเลย
ไม่ต้องหลังมือตบเลยไงตบด้วยหลังมือไงอืมอืมอืม ตะบุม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 ไปตะบุมไปตะบุมเอาเอาโง่เอาโง่โง่กูขึ้นมาแล้วไอ้ตากูขอแล้วตาเนี่ยขอเออเฮ้ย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 มาดิมาดิมาดิมึงขึ้นมึงกล้ามามึงก็มามึงกล้ามามึงก็มามึงกล้ามามึงก็มา ปิ้วเรียบร้อยหนึ่งคะแนนครับ อะไรอะไรของมึงอะไรของมึงมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องเสลอไม่ต้องเสลอมึงไม่ต้องเสลอไม่นะไม่นะไม่นะไม่ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกไม่มีทางทันไม่มีทางทันเด็ดขาดไอ้โง่เอ้ยแต่แค่นี้เอง
ไอ้เหี้ย
ไม่มีทางหรอกเว้ยกูจะไม่ปล่อยมึงไปเฮ้ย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 ระเบิดระเบิดเฮ้ยคามือคามือจริงคามือคามือเหรอมึงจะคามือคามือคามือจะจะปุ๊บ นี่ นี่ บึ้มวิวิ สะเก็ดสะเก็ดโดนสะเก็ดโดนระเบิดเออไอ้เชี่ยนี่ ไอ้เชี่ยนี่นี่ ตูมระเบิดหัวแตกเอ้าแต่แค่นี้เหรอ หืมหืมหมดปัญญาแล้วเหรอไม่มีปัญญาแล้วเหรอ ไม่มีปัญญาแล้วเหรอ ไม่มีปัญญาแล้วเหรอมึงตายแน่มึงบอกมึงตายแน่มึงตายแน่มึงนิ่งไหมมึงเงียบจังวะอ่ะมึงเก่งขนาดนั้นเชียวเหรอวะกูโยนก่อน
เลย
โจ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 เอาโจบึมพึมเอา เป็นไปได้ยังไงอ่ะเจ้าเจ้าบังอาจหลบหมัดไอ้เชี่ยไม่เห็นกับระเบิดเหรอ
กูเห็นแต่กูอยากเดินไง
อยากเดินอยากเดินขนาดต้องยอมตายเชียวเหรอวะ ข้างๆ ไอ้เหี้ยขำ ขี้มูกแมนเคยไปไปปลาเขเขเขช่วงนี้เข
เก๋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 
เราเราไม่ได้เล่นนานแล้วใช่ไหมเพื่อนเราไม่ได้เล่นนานแล้ว
เก๋เก๋อ้าวอ๋อ
ฝีมือฝีมือฝีมือจะตกต่ำฝีมือตกต่ำนี่ติดหัวไปเลย <laughs> กูได้แล้วตอนนี้มึงจบแล้วเพื่อนมึงจบแล้วตอนนี้มึงของข้าไอ้เชี่ยนี่มึงหยุดมึงหยุดไม่นะ
ไป
ไอ้สัตว์ไอ้หมัดกูไม่วัดวันพรัชจบเลยวันพันกูจบ มึงไปนู่นนะสัตว์ไม่ต้องยุ่งกับกูไม่ต้องจับไอ้สัตว์ฮะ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 
อะไร เอ้า โอ้ยเอาดีจัง
โอไฮโอโอไฮโอ โอไฮโอโอไฮโอหมัดโอไฮโอตึงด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 ึง
โอ้ยโอ้ดีอ่ะ
เออตึงตึงดึงดึงดึง ตึงดึงดึงเรียบร้อย
มึงก็เก่งได้ขนาดนี้แหละเออมึงก็เก่งได้เออ มึงไม่ได้เก่งมวยคุยกันใหญ่เลย
ทำทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้พูดใหญ่เลย
เอ้ย
วิ่งแข่งเหรอฮะไหนมึงมึงบอกกูกูเก่ง
ห้ามต่อยห้ามต่อยเปล่าอันนี้ห้ามต่อยเปล่า
โอ้กูเก่งก็ มึงแน่ใจมึงจะจับกูดิห้ามจับ
อ่ะได้
อ่าแต่เบียดได้นะ
ไม่เบียด
แต่มันก็ต้องมีเบียดบ้างดิเบียดได้เบียดได้
อ่ะเดี๋ยวเอาเบียดได้เออมันเบียดได้
เดี๋ยวกูจะเบียดมึงลงข้างข้างทางมึงเจอกูแน่
เฮ้ยเฮียดิ
ขอต่อยหน่อยดิขอต่อยหน่อยได้ไหมขอต่อยหน่อยขอต่อยหน่อย ทำไมนะมันนำไปแล้วนำแล้วนำยาวเลยนะกูจำได้ไม่นะอ้า ไอ้เหี้ยกูยอมแพ้มึงเลยอย่างนี้อ๋ออย่างนี้ก็ชนะดีครับเอาหวานหวานหมาหวานหมาเอา เอาเฮ้ยเอามึงไปเกิดตรงนู้นได้ไงอ่ะ
เออกูใช้คามุยไง
ไอสัตว์เกมเกมเกมดีไอสัตว์ไอ้เหี้ย
กูใช้คามุยไง
โอ้ยเกมดีโอ้ยังชอบเลยเฮ้ยจู่ๆวับไปอยู่นู่นเอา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  จี เอ็ม จี เอ็ม แก้บั๊ก จี เอ็ม กูร้องกูร้องเกมแล้วนะมันต้องมีอยู่แล้วทุกเกมมันมีเกมหมดด้วยแต่มันไม่ใช่เกมออนไลน์ไงเข้าใจไหม
เกมนี้มีจีเอ็มด้วยเหรอ อืม
น้องๆคนไหนก็อยากไปโหลดก็อยากไปก็โหลดตามได้นะตามตามชื่อเกมที่พี่ทิ้งไว้ให้เลยนะเข้าใจไหมฮะเอ้ยใจเย็นยืนรอกูตรงนั้นก่อนยืนรอยืนรอกูก่อนยืนรอกูก่อนเราซัดเราซัดกับกูก่อนก่อนเข้า
อืม อืม ไม่ขี้เกียจละ มึงก็ได้แค่เท่านั้นแหละ มึงมันอ่อน
มึงมึงก็ได้แค่โปรแหละ
มึงเออมึงมันอ่อน
จู่ๆก็วับไปอยู่บนนู้นอ่ะเออ
<laughs> อะไรกูใช้คามุย
Kapmuu พ่อไงสัตว์
กูใช้คามุย
Kapmuu แม่งอ่ะไอ้สัตว์ Kapmuu สักทีป่ะเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเจอกูเนี่ยกูมาแล้วไอ้สัตว์ อะไรของมึงอะ Kapmuu Kapmuu ตายเองเอาเอา
โอ้ยโอ้ยชิดเดย์ อะไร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 มึงลงไปข้างล่าง
เอาเอา
กูตกไปเฉยเลย
มึงมึงจำมึงจำได้ไหมเพลงเหี้ยอะไรวะ เชื่อกูจำไม่ได้แล้ววะกูลืมกูลืมไปแล้วที่มึงร้องเมื่อกี้ที่เราที่เราเปิดดูเมื่อกี้เพลงที่มึงร้องอะเอามาปุยอะปุยอะ
อ้าวมาปุย
แต่กูได้แล้วสัตว์นี่ไงตาต่อยขาต่อยขาต่อยขาให้บาดเจ็บแล้วถือธง
เอ้ย
ถือวิ่ง โนปุยอะปุยอะห้อง ช่องดิฉันนี่ว่าหัวใจเจ๊งอ่ะ
เอ้ย
เยินเยินมี
อ้าวเหี้ย
สวยสวยสวยดีครับสวยดีครับแล้วปล่อยธงทำไมอ่ะนายโยนทำไมเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นายโยนทำไมเหรอนายโยนทำไมเหรอ
กูไม่ได้โง่หรอกไอ้ควาย
อ่าเดี๋ยวมึงก็ได้โง่อีกตาอันนี้เอาไป
เอาไป
แข็งเลย
อุ้ย
เจ้าไอ้สัตว์เอาไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เออเออเออ้
ก็ต่อยศพหน่อยโอ ดูดิไอ้เหี้ยนี่กูแช่แข็งมึงไว้เหมือนกัปตันอเมริกาไงแล้วฟื้นขึ้นมาก็ทำตัวส้นตีนนะฮะไม่ถูกต้องนะ อ๋อ จู่ๆก็ตั้งงงไหมนี่คือความโง่ใช่ไหม นี่ไง แข็งไปเลยกูขอธงนะเพื่อนบ๊ายบาย
เฮ้ยเฮ้ยต่อยกูหน่อยได้ไหม
บ๊ายบายบ๊ายบายกูไม่ต่อยมึงหรอกลุกขึ้นมาเองอีก นะนะ
เออเออ อะไรอะไรอะไร
มา
อะไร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 
ไม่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 สามสองหนึ่งโอเคไม่ทันหรอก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 
อืม
ไม่ทัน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 
เชี่ยดิ
ยื้อยุดสุดชีวิตเลย
อืม
โอ้ยกูเล่นยังเหงื่อแตกเลยว่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูเหรอ
อีกอีกสักรอบไหม กูเหนื่อยกูเหนื่อยมากเลย
กูท้อว่ะ โอ้ยกูมึงห่างคะแนนกูไม่กี่แต้มเองมึงอย่า
กูท้อกูเหนื่อยกูอยากกลับบ้าน
เฮ้ยเฮ้ย
เย้เย้
แอนนาบุยบุย
อย่าปุยยาเดี๋ยวมึงเจอในสัตว์วะ
ก็มาดิ มามาดิมาดิ
ป๊บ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 เฮ้ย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 
มาดิเอ้ยเอ้ย
ซ้ำซ้ำไม่
เฮ้ยให้กูตั้งการดิ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไอ้สัตว์ถ้าเมื่อกี้มึงซ้ำได้มึงซ้ำกูไปแล้วขวมึงลงมามึงลงมามึงลงมากูไม่กลัวกูซ้อมอยู่เออเออเออมึงรู้จักไหมไอ้สัตว์ถ้ามึงดูลูฟี่ตอนหกร้อยแปดสิบกว่าเดี๋ยวมึงเจอคลิงพันช์ไงรู้จักไหมคิงพันช์อะฮะเดี๋ยวกู คิงพัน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 น้ำขิงพันน้ำขิงคันน้ำขิงคันธรรมชาติ
อะไรมึงทำอะไร
คิงพันไงคิงพันไงคิงคิงพันไงคิงคิงพันไง
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเฮีย
คิงพันไงมีชีวิตหมดแล้วนะเหลือชีวิตเดียวแล้วนะไม่ไหวแล้วเหรอ
เอ้า
ไม่อยากอยู่ต่อแล้ว
กูนึกว่าเล่นยึดธงไอ้เหี้ย
มันอยู่ตรงเยี่ยอะไรแต่มึงดูชีวิตดิ ไม่ดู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 ระพุดมาก
กูใช้ชีวิตเป็นเล่นเลยอ้า
เอาจะตายเองเอาเอามึงฆ่าตัวตายงงๆงี้เลยอ่ะไม่ไม่สมเป็นมึงเลยนะเพื่อนไม่สมเลย
อ๋อ กูกดผิดกูกดผิด
อ๋อกดผิดเหรอ
กูกูกดต่อยแม่งกดกระโดดให้กูเฉยเฮ้ย
อ๋อ อ๋อโอ้ยโอ้ย slow motion เหรอมึงชอบกูก็ชอบเว้ยเดี๋ยวมึงมาดิ
เฮ้ยมึง มึงมึงคิด
โอ้ยยังไม่เอาไม่เอา creeper จบเอา
อ่าอ่า
creeper โง่ๆไอ้สัตว์ตายหาไปแล้วมึงอ่ะกูถึงทอง <laughs> กูไปแล้ว bye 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 ฮัลโหลฮัลโหล
อ่า
ฮัลโหลได้กันนี่เหรอได้กันนี่เหรอมาดิครับเอาปามา
ไอ้เหี้ย
กูรออยู่ตรงนี้เลยขอขอต่อยหมัดหนึ่งได้ไหม ขอขอต่อยทีหนึ่งดิ ขอขอขอซัดหน้าทีหนึ่งนะ ปัดหน้า
ไอ้แค่ไม่กูเดินชนะบ้างเถอะ
เดินเดินช้าๆเดินช้าๆเดินช้าๆเดินไม่ต่อยแล้วกูจะรอดไหมไอ้สัตว์เออเออกูขอขอเดินช้าๆเดี๋ยวกูเดินช้าๆเดินช้าๆมึงต้องหยุดกูให้ได้เว้ย
อย่าต่อยนะ <laughs>
มึงหยุดกูดิมึงหยุดกูสิมึงหยุดกูไอ้เหี้ยกูตีลังกาตกไอ้สัตว์ อ๋อจะวิ่งเหรอจะวิ่งเหรอไม่ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกน้องมึงเจอมึงดูนี่ไอ้สัตว์มึงดูนี่มึงดูคิงพันคิงพันไอ้สัตว์เรียบร้อยตายห่าไปซะมึงอ่ะ มาแล้วคิง พัน ป๊าบนี่ต่อยไข่หลุดเลย
ไอ้แคบอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่า
เดินช้าๆเดินช้าๆเดินช้าๆ
อย่าเดินกลับฐานก่อนเดินกลับ แคบ ไอ้เหี้ย
เอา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 ไม่ไม่มันมันลื่นมันลื่นมันลื่นเข้าทงเองอะเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจ
สักทีแล้วนี่
เอ้ยกูอยากรู้ว่าถ้าแข่งมันจะนานขนาดไหนกันเชียววะ หมดเชียเนี่ย พอเอาไปสักทีนึงดิแบบมึงแข่งให้กูดูหน่อยดิ ไม่ถึงว่ะ อยากรู้มึงแข่งมึงจากนานแค่ไหนกันเชียว แข่งกับกูหน่อยได้ไหม
อ่าได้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 
แข็ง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 ก่อนแข็งก่อนเอาเอาแข็งเอาเอาทำเหี้ยเลยสัส
อ่า <laughs> กูไปแล้วกูไม่สนแล้วกูออกเลย
นี่ไงมาแล้
เฮ้ยเก็บ creeper แล้วมาเดินมาชนกูดีว่า barrier จะแตกป่าวะ
ว มาเลยมาเลย
ไหนอยู่เฉยๆดิอยู่เฉยๆห้าวิ
ยัง กอดกอดหน่อยได้ไหมอ้อมกอดอบอุ่นอ้อนกอดอบอุ่นอ้อนอ้อมกอดอ้อมอ้อมกอด เอาไอ้กูกลัวเขาทองมึงหลบกูไปอย่างนั้นนะกูก็จะขอกอดโอ้
อ้าวอ้าว <laughs>
ดูสมเพชว่ะเฮ้ย
ไอ้สักกูจะตายอยู่ดีเลย
สมเพช
เฮ้ย
ไอ้หมดเชี่ยเลยหมดจริงทงเอาเข้าเอาเข้าฝั่งตัวเองเจ้ากูจำได้
เฮ้ยหมดหมดเลยวะ อะไรวะ
จริงทงไง เอาไม่มาแย่งอ่ะไม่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 แค่นี้นิ่ง นี่เป็นไง เอาเอา
อะไรวะ
เอาเอาเข้าฝั่งมึงนี่เอาต้องเข้าฝั่งตรงข้ามไม่ทราบ ย่า
ไอ้เหี้ย
ไม่กูต้องแก้มือกูต้องแก้มือมึงไม่บอกกูบังอาจกูรู้มึงรู้กูรู้มึงรู้แต่มึงไม่บอกกูไอ้สัตว์
กูไม่รู้
นี่ไงนี่ไงมาดิคิงพันกับกูมา โอ้โหไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจำได้ไงหอยเนี้ยหอยเนี้ย นี่ไงขอสะกิดทีนึงดิ
ไอ้สัตว์ครับ
ดื้อ จุก จุกจุกไม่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  ไม่ ไม่ จุกจุกเด็กจุกเด็กจุกเด็กจุกจุกไม่ได้อะ จุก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 ปุ๊บเนี่ย ตายไม่โดนว่ะ ไหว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 บัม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  ระเบิด
อ้าวกูแตก
มาดิมาดิมาเอาดิมาเอาของหน่อยอยากได้ไหมเจออยากได้ไหมอยากได้ไหมอยากได้ของชิ้นนี้ไหม อยากได้ไหม อยากอยากได้ไหมอยากอยากได้ไหมอ่ะไอ้เชี่ยนี่มึงปล่อยเดี๋ยวนี้เลยมึงปล่อยเดี๋ยวมึง ถือกลับบ้านไปสัตว์
ไอ้เหี้ยแคบไอ้เหี้ย กูสาหน้าตึงมัน
ไอ้เชี่ยนี่ไอ้เชี่ยนี่เออกูกูกูได้อยู่ได้อยู่ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ถูกต้องไม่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 มึงตายมึงเจอกูแน่ไอ้เชี่ยนี่ โน จู่ๆต้องก็หายไปฉันจะแทบหยุดหายใจแต่ไปความรักเลย หยุดทุกอย่าง ไก่นี่มึงมึงเดี๋ยวกูเอาเองมาดิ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  มาดิมาดิมา
ไอ้เหี้ย
มาดิมึงจะเอาทองอย่างเดียวเลยเหรอฮะมึงไม่คิดจะสู้กูหน่อยเหรอจื้อมา
มาดิมาดิ
มาดิมาดิมาดิโอ้ยเฮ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 ้ย
มาดิมาดิ เอามาโลดิเอามาโลเอาโลโกงโกงอ่ะ
อ๋อกูจะเอาโล่กูจะเอาโล่ ไม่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 อัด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 ลงเลยอัดลงเลยอัดลงเลยอัดลงเลยไม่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 ได้ไม่ได้อย่าพูดมากไอ้สัตว์ มึงปล่อยกูไหมมึงปล่อยปล่อยกูไหมมึงปล่อยกูไปเดี๋ยวนี้ปล่อยกูปล่อยกูไปเลยไอ้สัตว์หยุดนะกูจะหยุดนะกูจะหยุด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 นะกูหยุดนะ
แคบอย่าพึ่งอย่าแคบกูขอร้อง
ขอร้องก็ร้องดิร้องเลย ร้อง ขอร้องอะขอร้องไม่เหรอร้องเลย เราให้แบบแม่น้องนะน้องนะ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอกู
ยิงไงยิงประตูก็จะ ปึ๊บเจอเมสซี่เมสซี่เลี้ยงบอลจ้าคึบ โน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 ต้องต้องวนต้องวนต้องวนรอบต้องวนสามรอบก่อนเป็นเพื่อเป็นชัยชนะเออ นี่นี่กูเลี้ยงให้ดูไอ้สัตว์พวกมึงมึงดูไว้เอาเชี่ยนี่อ่ะ กูกูกูจะเอาเองกูต้องกูต้องกูต้องชนะมึงเลยกู number one I is Thailand number one โอเค you know
No
you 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 โอเค นี่คือกูอยากรู้ว่าต่อยสนามนี่มันจะแรงขนาดไหนเชียววะ
ห่วย
โ
เชี่ยให้กูเดินเถอะ
แค่วิ่งเฉยๆนะ ขอเลี้ยงบอลเข้าหน่อย ไม่เข้าไอ้โง่เอ้ยได้แค่นี้เหรอตาเขไอ้เขไอ้เข
มึงพูดใหม่พูดใหม่พูดใหม่
มึง มึงแต่มึงมึงแตะตัวกูให้ได้ก่อนกูหยุดเดี๋ยวกูหยุดตรงนี้
<laughs>
ไม่ไหวแล้วเหรอแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วเหรอ
กูแตก
กูกูต้องยิงอย่างนี้กูต้องยิงอย่างนี้กูรู้แล้ว นี่โอ้ยแรงมากแต่ไม่เข้า เอาเอาเอา กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้วกูต้องทำยังไง มึงไม่มีทางยิงประตูได้เว้ยแน่จริงมึงก็มากูคือผู้รักษาประตูที่เก่งสุดในโลกปึ๊บ อืมอืมลุกขึ้นมาต่อยลุกขึ้นมาต่อยลุกขึ้นมาต่อยต่อไอ้เชี่ยนี่มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวขนาดนั้นเชียวว้ามึงคิดว่ามึงเฟี้ยวขนาดนั้นเชียวเหรอ ขอยิงประตูหน่อย ต้องต้องต้องไม่แม่น ไม่แม่นปึ๊บปึ๊บไหลไหลยาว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 เอาแค่นี้เหรอไม่ไหวแล้วมันจบแล้วมันมันจบแล้วมึงจะเอาอีกตาเหรอ
ไอ้เหี้ย เอาใหม่เอาใหม่ เออมาเกมนี้เกมสุดท้าย
เอาคลิปคลิปยาวเอาคลิปยาวครึ่งชั่วโมงมาเลยไง
เออ
อาจจะเกินครึ่งชั่วโมงก็ได้สักสี่สิบนาที
มึงอาจจะฟุกก็ได้เว้ย
เออเออกูกูตกเดี๋ยวกูให้มึงชนะสักรอบนึงเพื่อน
เหี้ยเอ้ยเล่นโหมดทีมดิแบบเจอเจอศัตรูอ่ะ
เดี๋ยวกูดูก่อนให้ มีด้วยเหรอวะ
มีลองกดด่านไอ้นี่ดีด่านอะไรวะด่านเนื้อเรื่องอ่ะไอ้ด่านอะไรที่เก็บตังค์อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยไหลไหลจำไม่ได้แล้วกูจำอะไรไม่ได้แล้วนี่เหี้ยเลยยึดเด้อยึด ยึดยึดได้ได้เดี๋ยวมึงใส่นมกูใส่นมไปต่อยมึง
อื ม
เหี้ยลงยังไงวะไอ้สัตว์ลงโดดงี้เหรออ๋อโอเคกูจำได้ละ โอเคกูจำได้ไอ้โง่ได้แค่นี้เองเหรอกูจำได้แล้วนี่เทคนิคนี่มึงดูไว้มึงจำไว้มึงดูไว้
กูไม่อยากจำ
มึงดูไว้มึง
กูรู้แล้ว
ดูไว้มึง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  ดูไว้มึงดูไว้ดูไว้ไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs>
แม่งเอ้ยเสือกล้มคู่เหรอเดี๋ยว
เออผัดกัน
damage หมัดกูแรงกว่ามึงคือมึงแบบอ่อนหัดเกินอะ มากูรอของกู ไอ้โง่ไอ้กูยึดเลยยึดเลยยึดยึดได้ยึดยึดได้ยึดยึดได้คือยึดได้ยึดครับยึดได้ยึด
ว่า
ไอ้เชี่ยนี่ได้ ได้ มึงอย่ามานะมึงจะบุกมานะเจ้าอย่าบังอาจบังอาจเออบังอาจไม่บังอาจไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่บังอาจบังอาจบอกแล้วอย่าบังอาจมา แต่แค่นี้ไม่ต้องมาหรอกน้อง อืม ปึ๊บโอ้ยสะกิดสะกิดตูดปึ๊บนี่ไอสัตว์เดี๋ยวน้ำแข็งมึงได้ระเบิดคาที่เรียบร้อยแข็งทื่อเลย เออเออมาดิมาดิ มาดิ มาดิเฮ้ยดีเจ็บกับระเบิดตัวเอง มาดิมึงขึ้นมาดิมึงมาดิแล้วกูแล้วกูจะไปยังไง กูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูวิ่งไปเดี๋ยวกูวิ่งมาแล้ว กูพร้อมแล้วกูพร้อมแล้ว กูพร้อมแล้วกูพร้อมแล้วดีนี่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  กลับทิ้งกับระเบิดไว้ให้มันคือของฝันของของฝากจากซานตาคลอสเอาเอาถือทำเชี่ยอะไรโง่
กดผิดไอ้เหี้ย
ถึงถึงถึงแหละถึงแล้วใจก็ถึงด้วยยึดยึดด้วยความเร็วแสง
ไอ้เหี้ยครับ
กูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้วกูขึ้นบนแล้วขึ้นบนแบบต่อเนื่องขึ้นบนแบบต่อเนื่องต่อเนื่องต่อต่อเนื่อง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 
แคบยาแคบยา
ไม่ต้อง มึงอย่าแย่งโทรศัพท์กูไอ้สัตว์ไอ้ไอ้เหี้ยคลิปกู มันจะเลิกบันทึกไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัตว์ อย่าปิดอย่าปิดอย่าปิดไอ้สัตว์ไอ้
ขามุย
สัตว์กูไอ้เหี้ยโคตรสวะ
กูบอกว่าไอ้แคปเกไอ้แคปโกง
สวะไอ้สัตว์
ไอ้แคปมึงเล่นในด่านนี้ดิด่านที่เล่นเล่นเก็บเงินอันนั้นอะเล่นตั้งแต่ด่านแรกอะ
ชิงชิงชนะ
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยนี่
แล้วก็
เออแล้วเข้าไป
เข้าเข้าไปหาบอทตรงนี้
เออใช่ไปเราไปแรงแกงกับบอทดีกว่า
อืมอืมเข้ามาจอยมามาเพื่อน
เห็นบัวดำยัง
กดเลย เออเราไปต่อยเราไปต่อยบอทแข่งกันหน่อย
เฮ้ยเพื่อนมาสวัสดีเพื่อนเฮ้ยเอาเอานั้นเลยเอามันเลยเดี๋ยวกูเอาไอ้นี่
เอ้ยมันมันฆ่ากันเองได้ปะมันมันฆ่ากันเองมันฆ่ากันเองได้มันฆ่ากันเองได้ไหมมันฆ่ากันเองไหมกูจำไม่ได้ขอเราอุ้มหน่อย
ลองดูดิ
เฮ้ยอุ้มได้อุ้มได้ขอขอโยนขอโยนทีนึงขอโยนทีนึง
ได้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 ค่านี้ได้
ขอโยนได้ไหมมันมันจะไปเกิดในด่านต่อไปไม่มึงมึงกูกูไม่เอากูกูกูไม่เว้ยกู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 ตากล้องไอ้สัสแพ้เลยไอ้บอทบอทสองตัวเราเราเราทรมานบอทกันดีกว่าเพื่อนเราทรมานบอท
บายบาย เออทรมานมึงด้วย
ไม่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 กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ๋ออ๋ออ๋อขอโทษขอโทษ
นี่ทรมานเราจะอุ้มแล้วก็เอาหน้าเราก็หน้ามันเอาหัวมันมากระแทกกันไว้แบบบินปักปักปักโอเคไหมเพื่อนมึงเอาตัวมึงเอาตัวนั้นเออ อุ้มมันอุ้มมันเราเอาหัวมาฟาดเอาหัวฟาดกัน
อืมไอ้สัตว์แม่ง
โอ้ยเชี่ยนี่นี่เวียงก่อนเวียงก่อน เวียงเวียงแล้วก็ไปเลยไปเลยลูกชายบอดโงๆเพื่อนเอาเดี๋ยวมึงถือระเบิดกูได้นะโอเคไหมกูปาไปมึงจับโอเคไหม
ไป เรียกลูกชาย่ อ้าวไอ้เหี้ยนี่
ไอ้พวกที่นี่มึงลำหน้ารำคาญวะพวกบอทหน้ารำคาญทั้งหลาย
ก็เนี่ย
รับบอทรับบอลกูซะ
บอสเนี่ย
รับบอลของข้าไปซะ
รับบ้องของข้าไปซะ
เออ
รับบ้องของข้าไปซะ
นี่มึงอะรับมึงอะรับ
มึงอะรับมึง
มึงอะรับไอ้สัตว์มึงอะรับ
มึงอะรับมึงอะรับมึงอะมึงอะ
มึงอะมึงอะเออ
มึงอะ
นี่มึงอะรับมึงอะรับ
อ้าวมึงเล่นเลยนิดเดียวนะ
พี่หวายแล้วกูจะสู้บอทได้ไหมนะ กูจะสู้บอทได้ไหมนะ
มันโง่จังวะ
กูจะสู้บอทได้ไหมนะเอาบอทเดินแปะเองไอ้โง่บอทโคตรโง่เลยบอทโง่กูเยอะ
เลยไอ้โง่เหมือนกูเลย
อ่ะอ่ะ
เจอกูตุยตุยแน่
กูจะระเบิดแล้วเพื่อนกูจะระเบิดเร็ว
บ๊ายบาย
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเลยไม่ดีกูโดนบอทต่อยตายนะกูโดนบอทไม่ได้ไม่ได้แดกกูหรอก
เอ้ย อ่า
ไม่ได้แดกกู
โอโมโอโมชินเดรุอ่ะ
นี่ไงนี่ เอาไอ้เหี้ยบอทบอทมันดึงกูโปโปโปจีเอ็ม
รอ